อื้อหือ อื้อหือ นี่กรอบหวานเลย นี่แน่ โอ้โห ก้านสะใจมากเลย ทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน แดดแรงมากเลยจ้า วันนี้อากาศดีดี เสร็จงานแล้วเราก็จะเก็บผักกาดสนิมแล้วจ้า เขายาวมากแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ แล้วก็ ว่าจะเอาไปดองด้วยจ้า แต่วันนี้เอาไปลวกก่อนแล้วกันนะจ้า ไปช่วยเราเก็บเลยจ้า กันกันตัวเห็บจ้า <laughs> อันนี้เนี่ยกำลังกินเลย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้นะ ก็เป็นแหล่งผักของเราละจ้า มาเลยจ้า ไปเดิมกอนนี้ก่อนเลย กอนนี้กอนนี้ โหเพื่อนๆ ดูกอนนี้สิ นี่จ้า โอ้โหดูสิเนี่ยกำลังอ่อนเลย อุ้ยได้ก้านยาวด้วยดูสิ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ได้ก้านยาวมากเลยค่ะ นี่ โอ้โห นี่ลวกอร่อยเลยเจ้าทุกคน เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะเนี่ยเขาจะมีแขนงเล็กๆแตกออกมาข้างๆอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็แตก เอาส่วนนี้ไปกินก่อนเนาะ ดูดิ อื้อหือ พอเขายาวมาก ยืดตัวเขาก็จะไม่ค่อยอ้วนนะ นี่ ยาตะกแตน เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บอีกค่ะ ยาตะกแตนของอร่อย แตกเยอะเลยยาตะกแตน เดี๋ยวมาเก็บค่ะ อันนี้ที่เราเก็บเขาก่อนเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มแตกอันใหม่แล้วจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะ เริ่มแตกแขนง เพื่อนดูเลยกอนนี้ โอ้โห กอนนี้อดใจได้ไหมเนี่ย ทุกคน ยาวอย่างนี้ อือหือ ก้านอ่อนดีมากเลยค่ะ นี่ โอ้โห อยากให้ทุกคนดู หนำใจจริงๆเลย โอ้โห หนำใจมากเลยค่ะ อืม นะ เขาคือวัชพืช ของคนบ้านนี้ แต่มันคืออาหารอย่างดีของเราเลย ทุกคน สะใจจริงๆเลยยอดอวบกรอบมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ กอเก่าเนี่ยเขามีรากอยู่พอปีหน้าเขาก็งอกขึ้นมาเหมือนเดิมจ้า เขาแห้งมากเลยจ้าตอนนี้ ฝนยังไม่ตกเลยจ้า ที่แรกว่าอาทิตย์นี้เขาบอกว่าฝนจะตกอะจ้า แต่ไม่มีฝนจ้า โอ้เยอะแยะเลยจ้า ไปดูไปดู ดูอีกจ้า นี่คือกอที่เราเหลือไว้วันนั้นนะ เพื่อนๆดูดิ เขาไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเดี๋ยวกอนี้นะคะ พอมันร้อนเขาโตเร็วมากเลยจ้าทุกคนดูดิ ต้องเก็บแล้วจ้าเนี่ยก็จะมีอ่อนๆเห็นไหมคะ โอ้โหนี่เขาอ่อนยันอ่อนยาวมากเลย อ่อนแบบยาวอ่ะไม่แก่ ของอร่อยเลยผักกาดสนิมของเรา มาจ้าทุกคนนี่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ นี่สามยอด อือหือ อือหือมันกรอบมากเลยตอนเด็ดเนี่ยไม่เหนียวด้วย ไม่แก่มากเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะ นี่ก็ใช่จ้าทุกคนอันนี้รอน้ำเลยเนี่ย ยังเล็กอยู่เลย โตอีกหน่อยค่อยๆโตจ้ากินไม่ทัน มาจ้า นี่อันนี้นี่เพื่อนๆ เราจะอดใจได้นี่กอนี้ต้องเอาเลยถ้าไม่เอานี่เขาจะแข็งนะ เราคิดว่านะกอนี้เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ถ้าไม่เอาเขาต้องแข็งแน่ๆเลยเนี่ย เนี่ยจ้ะ เนาะ นี่อือหือ กินก้านมันนี่แหละค่ะเพราะว่าผักนี้เราเน้นกินก้านมันได้ก้านยาวๆเนี่ยอือหือ มาดู อ่ะเอาไว้สองก้านแล้วกัน นี่เอาไว้สองก้านจ้ะ เอาตรงนี้ไป เน้นกินก้าน ลวกแล้วก็แช่ แช่แข็งไว้กินช่วงหน้าเห็ดอะจ้ะ ช่วงฤดู winter ฤดูหนาว งาม งามเลยงามค่ะงามงาม จ้ะแต่กอนี้เนี่ยยังรอได้อยู่เพื่อนๆดูดิ เขาได้น้ำดีนะตรงนี้มันน้ำมันไหลลงมาแล้วก็ลงมาตรงนี้จ้ะเนี่ย กอนี้หนำใจมากๆเลยจ้ะ เพื่อนๆดู ดูก้านก็ดินี่ เดี๋ยวรออีกหน่อยนึงอันนี้รอได้อยู่ เพื่อนๆกอนี้ถ้าเราไม่เก็บนี่ไม่ได้เลยเนี่ยกอนี้จ้ะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย นี่ โอ้โห โอ้โหทุกคน กอนี้ไม่ได้เลยค่ะโอ้โห ดูสิก้าน โอ้โหต้องเก็บแล้วค่ะกอนี้เนี่ยดูสิ อือหือนี่ได้กินก้านอย่างยาวเลย ดูนะ อือหือ อือหือ นี่กรอบหวานเลยนี่แน่ โอ้โหก้านสะใจมากเลย ทุกคนดูก้านดิ สะใจมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาแตกใหม่ นี่จ้ะกำลังโตเลยได้เก็บรอบหน้าจ้ะทุกคน กำลังงามเลยจ้ะนี้ ดูสิโอ้โหแบบ น้ำใจจริงๆเลยเป็นช่อดอกแบบนี้กำลังยังไม่บานอย่างเงี้ยอร่อยจ้ะเนี่ยอร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกหวานกรอบเลยจ้า ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ นี่จ้า <laughs> ได้เยอะเลยขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปจ้า Thanks for watching ดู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  นี่จ้ะโอ้เต็มตะกร้าหน้ารถเลยหลังเลิกงาน นี่จ้ะอู้ยอดกำลังกินเลยจ้า